สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอา ตัวอ่อนของแมลงวันลายมาให้หนอน
จ้ะ ให้ไก่
เอามามาให้ไก่มาให้ไก่โอเค มาให้ไก่เอาตัวอ่อนของแมลงวันลายของหนอนแมลงวันลายมาให้ไก่มาเลี้ยงไก่เนาะ
จ้ะ
นี่คือกิจวัตร นี่คือกิจวัตรอ่ะลองค่อยๆให้ดูครับค่อยๆให้ดูทีครับโอเคอ้าวมาเลยนะครับเมื่อกี้อยู่คนละทิศคนละทางนี้มาเลยพอโยนปุ๊บมาเลยนะครับ โอเค เอาโยนตรงนี้มั้งครับตรงพื้นมั้งอ่าตรงนี้ ตรงนู้นอ่าอ่า อ่าพอก่อนครับเดี๋ยวให้มันกินหมดก่อนแล้วค่อยให้อีกทีนึง กินดีนะ
จ้ะ
ก็ไก่ไม่ค่อยป่วย ไอ้ที่สำคัญคือมันประหยัด
ประหยัด
ประหยัดไอ้ค่าอาหาร แต่ว่า มันก็ต้อง ต้องลองต้องเลี้ยงหนอนให้เป็นก่อน
จ้ะ
เนาะต้องเลี้ยงหนอนให้เป็นก่อน หนอนนี่มันโตไวนะ อาทิตย์หนึ่งก็ได้กินนะเนี่ยอาทิตย์หนึ่งนะมาดูเนี่ยอาทิตย์หนึ่ง
นิดนึง
อาทิตย์หนึ่งก็ไม่ได้กินละ นี่อาทิตย์หนึ่งแต่คนที่เริ่มเลี้ยงใหม่ๆเขายังไม่ให้ไก่หรอกเขาเสียดาย
ใช่
เขาเอาไป บินก่อนเพื่อให้มีไข่วนก่อน มีไข่ มันมันวนไข่อ่ะ พอมันวนเวียนไข่เป็น มีการฟักแล้วก็วนเวียนเป็นตัวหนอนอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆก็ไม่หมดแล้วนะ
<laughs> ให้มันได้เยอะก่อน
อ่าไม่ได้เยอะๆก่อนมันก็จะ ก็เอามาเลี้ยงไก่ได้ละเราส่วนหนึ่งมาเลี้ยงไก่ได้ละ
จ้ะ
แต่ถ้าเลี้ยงปุ๊บเอามาให้ไก่หมดเป็นไงไม่มีไปไข่ไม่มีไปฟักไม่มีไปบิน
ไม่มี จ้ะ
ก็ต้องไปล่อใหม่รออีกเป็นเดือนเลยนะ
ใช่
อ่าอันนี้อันนี้ก็คือมีใช้ทุกวันแต่ว่าต้องผ่านปริมาณ
จ้ะ
การสะสมมาระยะหนึ่งคือมาก มีมากพอมีไข่มากพอ มีตัวมากพอในการที่จะวนเวียนไปสู่ระบบใช่ไหม
จ้ะ
อ่า อ่ะ โอเคอันนี้อันนี้พอก่อนเดี๋ยวเราจะไปห้องนู้นไปห้องถัดไปเนี่ย
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวเราแต่เราดูตรงนี้ก่อนดูให้มันกินให้หมดก่อน
แป๊บเดียว
มันจะไม่เหลือเลยไม่เหลือเลยกินกินดี ให้เท่าไหร่ก็กินหมด ให้จนแบบกินจนแน่นเลยนะ
จ้ะ
ก็กินอีก อ่า
นี่กินไปแล้วรอบหนึ่ง
แต่ถ้าเป็นหนอนเนี่ยเขากินตลอด
ใช่
เขาเขาเขาจะไม่ไม่มีหนีเลยไม่มีหยุดเลย
ไม่มี
ไม่มีค้างไว้ในกระบะเลย คือจะกินจนหมด
ขออีก <laughs> ขออีก
อ่าขออีก
มีขออีก
อ่าเดี๋ยวเราพักนิดหนึ่งเสร็จแล้วเราดูซิว่า
จ้ะ
เนี่ยเพิ่งกินไปแล้วเนี่ยอ่าเขาไปอยู่ที่อื่นกันแล้วนะ เราดูซิว่าเดี๋ยวเขาจะ จะจะกินอีกไหมลองไล่เขาอ่าไป ไปเอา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 ไปอ้าวโยนโบ๊ะ
แล้วก็มาที่เดิม
อ๋อมันรอรอตรงนั้นใช่ไหม
ใช่
รอตรงนั้นเราโยนตรงนู้นนี่โยนนู้นนิดเดียวนิดเดียว พออ้าวไปนู่นละอ้าวโยนตรงนี้ครับโยนตรงนี้ครับ โอ้มาแล้วครับ โยนอีกทีนึงโยนอีกทีนึง ปึ๊บอ่ามาแล้ว โยนตรงนู้นครับโยนตรงนู้นปึ๊บไปแล้ว โยนตรงนู้นโยนตรงนู้น ปึ๊บไปแล้ว โยนตรงนี้โยนตรงนี้โยนตรงนี้ ปึ๊บกลับมาแล้วครับโอ้โหสนุกเลยครับโยนตรงนู้นครับตรงนู้นครับออกกำลังกันหน่อยโอเคโยนในถาดครับในถาด โอ้เป็นไงครับ โอ้โห
วิ่งยังกิน
อยู่นอกนู้นก็นอกนู้นก็ลุ้นเหมือนกันนะอยู่นอกอยู่ข้างนอกนู้นก็ลุ้นเหมือนกันนะ อืม
เมื่อไรจะไปถึงเนาะ
หมดแล้วหมดอีกแล้ว
แป๊บเดียว เขายังรู้ว่ามีมีอาหารอยู่
ดูพองเลยเนี่ยดูดูดิพุงดิกลางเลย โอ้โหด้วยตัวสีขาวนี่ได้กินกับเขาไหมเนี่ยลองจับมันใส่ในนี้ป้อมจับสีขาวใส่ในในนั่นกระมังนี่ เอาไม่กินอีกต่างหากเอาไม่กินครับกินไม่เป็น เอาไม่กิน <laughs> เอาโยนลงไปโบ๊ะ ปึ๊บ ไม่ทันเขาหรอกนี่เห็นไหมขาวๆอ่ะ นั่นไม่ทันเขาหรอกทันไหม
กินอยู่
ทันนู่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 นไปนู่นทันไหม
กินอยู่
เออ โอ้ตัวนี้หมดไวมากอ่ะวันนี้ไวมากเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่ง ได้กลิ่น ได้กลิ่นอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ อ้าวโบ๊ะ มาครับ พอกันครับ อันนี้รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
กินตั้งแต่เล็ก
กินตั้งแต่เล็กมาจนตัวใหญ่
ยังชอบอยู่
สีสวยใสไลเลย เดี๋ยวรอให้หมดก่อนรอให้หมดหน่อยรออีกนิดนึง ขนงาม
เงาอะขนาดโดนแดดเงาเลย
เงา ไม่มีอาหารเสริมนะ
จ้ะ
อ่า แคลเซียมเราก็ใส่อะไร ใส่เปลือกเปลือกหนอน
ใส่ ปู
เปลือกหนอนเปลือกเปลือกปูเปลือกกุ้ง
กุ้งเปลือกนอน ตัวบิน
ปน บดใช่ไหม
จ้ะ
อ่าแล้วก็ผสมอาหาร
จ้ะ
กับพวกแป้งข้าวเหนียว
บางทีก็ผสม
อ้าวอีกทีครับ อีกทีครับ ตัวน้นก็มาลอกกินหนอนเหมือนกันเนี่ยตัวนอกนั่น
<laughs>